สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลก์กดแชร์หน่อยนะคะ ทำไมเล็บหลังเป็นแผลอะพี่ แผลอะไรเหรอ เล็บข้างหลังอะเห็นมีเป็นแผลขีด เตะโดนไอ้นี่เปล่า เตะโดนเหล็กเปล่า หนูจะกินอะไร พ่อไปซอกเบิ่งอ้อยดูพ่อ ไปซอกเบิ่งอ้อยมาให้กินดู ลองไปซอกเบิ่งอ้อยมาให้กินดู อ้อย พุ้นนะ เพิ่นอาย เอางา เพิ่นเอางาเพิ่นงัดไว้
No, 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 no.
มุลง มุลง มุลงขาแม่นี่ ไม่รู้เมื่อกี้เน็ตเป็นอะไร บ้านเถ้าแก่มีนี่ไหม มีต้นขนุนไหม บ้านเถ้าแก่มีต้นขนุนไหม จะเอาอะไร แต่ก็โยกแรงอยู่เด้ล่ะ ได้บ่ล่ะลูก ทำได้ไหมล่ะลูก ตัดได้ไหมครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆ เอาพ่อบ่มาแกะให้แหน่พ่อเอ้ย จะแม่นหักยาก นี่แหละ จะกินอันเปลือกไม้นี่กินยากยาก กุ้มกัดแล้วกัดอีกอยู่นี่ เบิ่งความพยายาม เนี่ย ถ้าหนูไว้งายาวกว่านี้ หนูก็จะมีพื้นที่ไว้เหน็บเยอะเลย ถ้าหนูเล่นงา หนูก็ไม่เหลือพื้นที่ไว้เหน็บเนี่ย สวัสดีค่ะ จะโดน โดดงานบ่ายหรือเปล่า ลาครับลา พี่เมย์ก็ลาค่ะ พ่อเขาเตรียมตัวจะไปพรุ่งนี้ ลูกชายลาดูอาการก่อนครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเห็นกินขี้ดิน เราก็ ดูอาการก่อน ก็เลยรอบบ่ายก็เลยไม่ไป รอบบ่ายก็เลยอยู่ก่อน อยู่ก่อน ดูอาการก่อนค่ะ พ่อกับแม่ก็ไปตัดนี่ให้ค่ะ ไปตัดต้นไม้มาให้กิน ภาวนาแบบว่าให้กับแบบ ก็เลยนะ เป็นอาการของ อะไร อากาศมันเปลี่ยนเฉยๆก็พอ อย่าท้องเสีย เพราะว่า <laughs> มันจะถึงงานสำคัญแล้ว จะได้ไปงานช้างอีกไม่กี่วันเองทุกคน อันนี้ก็10เท่าไหร่ละ 15เหรอ 14แล้ว เหลืออีก3วัน เหลืออีก3 จ่อย โอ้ย มองไม่เห็น สลัก อ่านว่าจั่งใดเนาะ บุษราบ่คะ หรืออ่านว่าจั่งใด หรือบุษลัก ซึ่งเป็นอะไรยังไม่ชัวร์เลยค่ะ จ่อยอย่าเป็นเหมือนปีที่แล้วนะ แม่นค่ะ ภาวนา ภาวนาขออย่าให้เป็นเหมือนปีที่แล้ว นี่ก็เลยนี่ค่ะ พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจรอบบ่ายแล้วหยุดกัน แล้วก็ลองเอาพวกต้นไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยมาให้กินก่อน ค่อนข้างกลัวค่ะ เพราะว่าน้องกินดิน จะถึงวันแล้ว ชุดก็พร้อมแล้ว ค่ารถแม่ปลาก็ออกให้แล้ว <sighs> เออ ฉากก็ได้แล้ว ปีที่แล้วเอาแค่อะไรนะ 4 คูณ 100เหรอ ปีที่แล้วเอาแค่ 4 คูณ 100 <sighs> เออ ปีนี้ได้เยอะเลย อย่านะจ่อย ชุดพร้อมแล้วนะจ๊ะ กำลังคุยกันอยู่ว่า อาจจะตื่นเต้น คิดว่าเป็นอย่างนั้นเหรอคะ สังเกตลิ้นหน้าด้วยนะค่ะ สังเกตค่ะ ลิ้นเป็นสีชมพูอองตองค่ะ หน้าก็แฟบๆนี่แหละ สังเกตอยู่ค่ะ ก็เขาเลย ครับ อ่ะพ่อครับ ลูกชายเรียกครับ สังเกตค่ะ สังเกต สังเกต สังเกตอึด้วยตอนเนี้ย อึก็เป็นก้อนดีนะคะ อึเป็นก้อนดี คิดว่าแบบว่าลมหรือเปล่า โดนลมไหมอะไรเงี้ย เพราะเมื่อวานไม่ลมแต่วันนี้ลมอะไรเงี้ย เราก็คิดบวกไปต่างๆนานา ร้อยแปดพันประการจ้า สวันนี้ต้องวิ่งมากไปเปล่า ไม่นะคะ ไม่นะ ไม่นะ แต่วันนี้ก็ เพราะว่าตอนซ้อม 4 คูณ 100ก็ไม่ได้วิ่งเลย พากันเดินเยาะๆแยะๆ มาชนะเขาตรงที่ว่าไอ้ทีม ฝั่งพี่ๆเขาพากันกินหญ้าหมดแค่นั้นเอง <laughs> เราชนะเขาตรงที่ว่าพี่ๆก็กินหญ้าหมดแค่นั้นเอง เรากินไม่หมด เราก็แบบ เราไม่พากันกินหญ้า เราแบบยื่นให้กัน มันก็เลยชนะไปอะไรเงี้ย ลมไหม แม่นางกลัวแบบเป็นที่ลมหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะวันนี้ก็ลมพอสมควร เหมือนกลัวแบบว่าเหมือนเด็กๆเราอะ เจอลมหนาวเจออะไรหน่อยก็แบบว่าเป็นวงเป็นหวัดอะไรเงี้ย เราก็พยายามคิดบวกแบบหลายๆอย่างค่ะ เห็นท่าไม่ดีให้หมอมาตรวจเลือดก่อนค่ะขอให้หายแข็งแรงทางงานช้างนะขอบคุณครับ
ครับยืนนอนแน่นอนหลับเลยครับ แล้วแต่ครับ
อันนี้ก็ดูก่อนค่ะตอนนี้หยุดรอบบ่ายดูอาการก่อน แล้วก็รอลุ้นถึงตอนเย็นด้วย แต่อื้อออกมาไม่เหม็นนะอึเป็นก้อนอึเป็นก้อนอึไม่เหม็นจ้ะ อึเป็นก้อนดีอึไม่เหม็น โยกเก่งค่ะแต่แววตาซึมๆอะไรเงี้ย แววตาเหมือนเด็กน้อยไม่ได้นอนน่ะ เออ อยากให้นอนกลางวันอยู่ค่ะไม่รู้จะทำไง ถ้ากลับไปบ้านก็คงจะเล่นกันแบบ อันนี้เลยแหละ เละเทะเลยแหละ ดูครับกินดูกิน หญ้าก็กินอยู่ค่ะแต่แบบกินไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ต้นไม้เห็นกินดีอยู่ ปุ่นนะดึงกินเปลือกกินอะไรดีดี อืม แต่แววตาจะติดทุกอย่างก็โอเคหมดอะติดตรงแววตานี่แหละค่ะ แววตามันคนแบบ ง่วงนอนแม่ ภาวนาขอให้ได้ไป ภาวนาขอให้ได้ไปงานช้าง ทุกอย่างพร้อมแล้วเหลือแค่จ่อย ทุกอย่างพร้อมแล้วเหลือแค่จ่อยจ้ะ พุ่นนะ ลูกชายพี่นายไล่อะไร ไข่ตุ๋นเหรอ ตอนเย็นพาไปกินต้นไผ่เปล่า คนอยากกินอันนี้เยอะกว่า อยากกินเปลือกไม้เยอะกว่า แต่ยังไงแม่นางมาอัปเดตอาการเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ หยิบเอาลูก หยิบเอา หยิบเอาเลย ครับ หยิบเอาเลยครับ